สวัสดีครับทาสปลากัดที่รักทุกท่าน ผมเต้เบต้าฟิชนะครับ วันนี้ก็มาแอบย่องมาส่องปลาครับ อี พี พามาดูโชว์ปลาลูกพ่อใหญ่ครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันฮะ จะได้มีคิดคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกัน ท้ายคลิปมีแจกนะครับ มีกิจกรรมนะครับ มาครับ นี่ฮะ นี่ชุดตัวนี้เป็นพ่อใหญ่กับตัวเมียนี่เป็น อ่า yellow yellow black copper gold อ่า เรียกได้ไงวะ คือเนื้อมันดำ หนังมันดำ แต่ว่าเครื่องมันเหลือง แต่ว่าเป็นมุกทอง เออ yellow ก็ต้องต้องเรียกว่า black copper gold base เหลือง เออโอเค ตามนี้ นี่ฮะ ไอตัวนี้ไม่ใช่นะ ลูกมันได้ทั้งสีแดง ได้ทั้ง red ได้ทั้ง yellow แล้วก็ได้ orange ด้วยได้ส้มด้วย ส้ม multi พามาดูปลาสี่เดือนแล้วนะครับ นี่นี่ฮะ หัวคอก คลิปนี้มาสั้นๆครับ นี่หัวคอกฮะ ตัวนี้เป็น yellow ครับ นะเป็น cop เขียวอยู่นะฮะ ยังยังไม่ gold เป็น cop copper เขียวธรรมดาครับ นี่นี่ orange หรือจะเรียก multi ดีนะ ก็เรียกยังไงก็แล้วแต่สะดวกครับ multi ก็ได้ orange ก็ได้ครับ นีโม่ก็ได้ฮะ ตัวนี้ red นะครับ ในไอ้นี่มาคนตัวแรกเลยอะฟอร์มตัวแรกเลย สวยงามพ่อใหญ่เนี่ยนี่แหละครับเหตุผลที่พ่อใหญ่ได้เป็นพ่อใหญ่ มาดูกันแบบสามพี่น้องมาถึงกิจกรรมครับผม จะให้เราทัดประกาศดูเฉยๆมันก็กระไรอยู่เนาะ ก็เนี่ยครับสามตัวนี้ครับ ไอ้เหลืองไอ้ส้มไอ้แดงนะฮะ อยากให้เพื่อนๆทาสปลาช่วยกันคิดชื่อครับ ตั้งชื่อมันหน่อยสามตัวนี้ ถ้าชื่อไหนโดนใจสุดๆ แจกครับ แจกลูกพ่อใหญ่ชุดนี้แหละครับหนึ่งคู่ แจกเป็นเลสนะครับหนึ่งคู่อ่ะผมทวนกิจกรรมให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆทาสปลา ช่วยกันคิดชื่อให้และ ให้น้องสามคนเนี้ย แล้วก็เขียนลงไปในคอมเมนต์เลยครับ ชื่อไหนโดนใจสุด ก็เดี๋ยวผมให้เลยครับ ชุดเนี้ยครับ red เป็น red หนึ่งคู่ฮะ ให้ฟรีครับฟรีค่าจะส่งฟรีทุกอย่างครับเดี๋ยวแพ็คใส่กล่องส่งไปให้อย่างดีเลยครับ ก็จะกดแชร์ให้ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ จะได้มีคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆ แล้วก็ คลิปนี้ก็ พามาดูแค่นี้นะครับ แอบย่องกิจกรรมแน่ ก็พามาโชว์ว่าลูกพ่อใหญ่เริ่มโตนะฮะเป็นจำนวนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไป ด้วยเหล่าบรรดาเมียๆทั้งหลายกับ มันติ นีโม่ copper เอ๊ะแล้วแต่ท่านจะเรียกครับ สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ